เห็นนะแม่เปรี้ยวมาส่งเฮ้ย
พีจูออน
ทองกวาวหัวหยองให้วันนี้น่ะ
พีจูออน
ฮะ อะไรนะ
พีจู
ผีจูออนไหนผีจูออน
หาเดี๋ยวมองดิ
เบิ้ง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 พัวท่าลีเธอน่ะเบิ้งเบิ้งย่ายเบิ้งนู่นน่ะ
เครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งหน้าของน้องมิน
ให้เบ๊ดูสิ ไหนเบ๊ดูหน่อยสิ ทำไมทาแต่เฉพาะตรงนี้ล่ะ หึ
มันลกออกไปเบิ่งนะ
ไหน <laughs>
เล่นทำไหม
เพลอเด็กคลิปกะ
ฮะ
หลับมาบ่โอ้ ไปเที่ยวไหนบ่ ยายยายยายต้นน้ำถามอ่ะไปมาจากไหน มาจากไหนบอกชื่อ
มาจากบ้าน
มาจากบ้านไหน
มาจากบ้านเด็กอ้วน
บอกบอกดังๆ
มาจากบ้านเด็กอ้วน
ค่ะด้วย โอ้
ว่าออนเด้
ได้ตังค์ได้ตังค์มา
เมื่อวาน
กับแม่
วันนั้น
นะ
เมื่อวานมาวันเสาร์เบอ้วนให้ สองใบไปเซเว่น
โอ้อันนั้นเบะซักให้แล้ว
แบงค์สีเขียว
หมอนน่ะเบะซักให้แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่านี่ได้เงินด้วยเบอ้วนให้ไปเซเว่น
แล้วหมอนอยู่ไหน
สองร้อย
ฮะ
แล้วหมอนอยู่ไหนล่ะ
หมอนก็นั่นไงเอาใส่เลย
มอนอยู่นี่ มานี่อันนี้
เบะซักให้แล้วผมเอ้า บอกนึกว่าลืมผ้าชายลุงใช่แล้ว
ไหน
นะเอามาอยู่
โอ้มันหนักลงมา
ไอหยอกกระปุกไว้สิโอ้ย
ตรงอันไหนหอมกว่ากันลองดูมัน
ใครให้นี่ใครให้หนึ่งร้อยนี่
อันนี้ใครเอาให้
หืม มิน
เด็กอ้วน
เบะอ้วนให้หนึ่งร้อย
วันนั้นพี่อ้วนให้เท่าไหร่นะ สองร้อยอยู่วะ
สองร้อย
เออเบา ใบเศร้าชองมือก็เป็นสี่สิบบาท
สี่ บอกว่าสี่สิบแล้วน้องก็บอกว่าสองร้อย
ต้องเอากระปุกยาวๆกว่านี้แล้วนะ ไม่เห็นอยู่
ก็ไง
เอามาใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่ มันมีไหม
ใครซื้อให้ลูก เมื่ออ้าววันนี้ก็ซื้อจะช่วยแท้
โอ้
หืม
ไปไหนมาจ๊ะ ไปเที่ยวไหนมาเอ่ย
ไม่ได้ไปไหนมา
ไปไหนนะ
ไม่ได้ไปไหนมา
เออทำไมใส่ชุดสวยจังเลยล่ะ
โอ้ยคุณเยี่ยวดิมัน
โอ้ย นี่ควักกระปุกออมสินพ่อนะเพราะว่ากระปุกของ
ตั้งแต่น้องมินยังเล็กเขาหยดด้วยกัน
ใช่ใช่
น่าจะอันละร้อยใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่แม่นอยู่
มันมีถุง
ไหน
น้องอันนี้อันนี้ระวัง
อ๋อเหรียญ
น่าจะถุงละร้อยสี่ร้อย
โอ้โห โอ้
นับ
ทุบกระปุกทุบกระปุกออมสินพ่อ
เฮ้ยเป็นเหรียญสิ เฮ้ยแม่เหรียญอะไรเนี่ย
ชิเลอ
ดูเหรียญแปลก
เหรอ
เหรียญตั้งแต่สมัยไหน
มีมีมันจะเหรียญพอเหรอ เหรียญอะไรทุกคนไหน
เหรียญเงินนี่แหละ
ไหนอะ
ให้มันโฟกัสสิ
ไม่เห็น
นั่นไงมันเห็นแล้วนะ แล้วก็ข้างหลังมันเป็นเหมือนลายเซ็นเลยแม่
เฉย
น่ะ เฮ้ย เหรียญของต่างประเทศหรือเปล่า
อยู่ต่างประเทศอะมาบอก
ไม่ใช่
ใช่ มันเป็นภาษาแปลกๆอะแม่
ไม่ต้องแกะออกลูกหยอดแบบนั้นเลย
มันเป็นภาษาแปลก น่าจะเป็นของภาษา
น่ะ
เขาเรียกภาษาอะไรนะ
เอาหยอดกับใส่กระปุกยาวพ่อเลย อะไร
มันกลืนพลาสติก
ก็มันกินมันพ่อหยอดกระปุกตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่มินยังดูเหรียญสิบ
เนี่ยเห็นมีเสื้อถุงแล้วมันละอันนั้นละมา
แมวห้าสิบอันนี้สามสิบ
หกสิบ
หืม
อันนี้ว่าว่าในถุงเนี่ยหกสิบ
หกสิบจะที่ไหน
ใช่หรอว่า เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเอามารวมกันก่อน เอาเหรียญบาทอะโอ้เงินเขาเยอะแล้วนะหยอดกับเดียว
อืมแป๊บเดียวนะ
ดูสิแม่ เดี๋ยวเอาเหรียญรวมกัน อันนี้
ไม่ใช่เกือบพันแล้วบ่
ใช่เกือบแล้ว
แป๊บเดียวเอง
นี่สอง อันนี้ก็เป็นสี่สิบนี่พอนับก่อน
โอ้กว่าจะโตได้เยอะแล้วเนี่ย
เอามาเลย เอามาให้เพียบเลย
ไม่ต้องแกะออกลูกมันจะเปื้อนมันจะดำหยอดลงไปในกระปุกเลยกระปุกยาวอ่ะกระปุกน้ำ
แม่มีอีกบาทหนึ่งไหมจะได้ครบห้าบาท
ฮะ
จะได้ครบห้าบาทตัวเนี้ย จะได้เป็นห้าสิบหาตังค์
อืม
พ่อขอตังค์ในบาทหนึ่งของน้องจะได้ครบห้าสิบ
<laughs>
พี่พลอยแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้อย่ารวมกัน ถ้ารวมกันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้
เอาเอาเก้าอี้พี่พลอยมาพี่พลอยไม่กล้านั่งพี่พลอยกลัวมันหัก
พี่ว่าก็นั่งตรงนั้นก็ได้
พี่พลอยจะนับตังค์
โอ้ย
โอ้ยโทษมินอย่ามาตรงนี้อย่านั่ง
ไหนนับดิได้กี่แบงค์แล้วโอ้โหแป๊บเดียว
อันนี้พอจำได้ว่าได้ห้าสิบเอาแบงค์ใส่ไปก่อนเดี๋ยวมันจะปลิว เขาบอกแม่โทรศัพท์แม่มันแจ้งเตือนใช่ไหมของพ่อก็แจ้งเตือน
อืมแล้วยังไง
พายุเข้า
เออ
มันจะแจ้งเตือนสำหรับคนที่น่าจะอยู่ในเขตที่เขาบอกไว้หรือเปล่าว่ามันติ้งขึ้นมาหน้ากลัว
เขตที่อันตรายบ่
ใช่ตกใจหมดเลยมันขึ้นเครื่องหมายแบบนี้แล้วก็เป็นสีเหลือง
อืม
แต่มันไม่เป็น
ทำไมไม่ใส่กระปุกยาวล่ะลูกใส่กระปุกยาวอันนั้นก็ได้นะ
ๆ
เงินใบน้องละ
ห้าเออสิบ
ทาเองแล้วลิปสติกนะหืมหนูทาเองเหรอคะ
สิบห้า
เอ้ย
ยี่สิบ
โอ้ถ้าหลับมาแล้วจะหลับตัวไหนแล้วทีนี้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
สามสิบ
สามสิบเอ็ดเอ้ย
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
เอ้ย
อันนี้
หกสิบแป
มันเป็นเหรียญของประเทศอะไรชักอย่างมันเป็นตัวหนังสือแบบยึกยักยึกยักอ่ะ
ด
จับ
ไม่อีก
เอา
ควักกระปุกพ่อ
อ่า
มาที่ไว้นับมินนับเหรียญสีเหลืองๆนะ อันนี้เท่าไหร่หกสิบหกสิบห้า
เหรียญอะไรอ่ะเหรียญเหลือง
เจ็ดสิบ นี่มินนับเหรียญนี้
มันน่าจะมาจากประเทศไทยบ้าง เนี่ยเหรียญอะไรสีเหลือง
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
เหรียญอะไรสีเหลือง
อันนั้นเหรียญสองบาทอย่าเพิ่งใส่พี่พลอยนับอยู่
อะไรกัน
เจ็ดสิบห้า แปดสิบโอ้ยจะถึงร้อยแล้วแค่เหรียญ
อะไรไหม
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบ
ห้าอย่าเพิ่ง
ไปสิบหก
ห้าเก้าสิบ เก้าสิบห้า
ยังยังไม่ได้ ออกนะน้อง
ขาดอีกห้าบาทถ้าเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าก็น่าจะครบ
นั่นยัง
อืมไม่เป็นไรเราก็หยอดไปเรื่อยๆ
แต่
อ่ะใส่กระปุกยาไว้ลูกแบงค์อ่ะ
หนูจำได้ว่าหนูเคยหยอดเหรียญแปลกๆที่มันเป็น เหรียญอะไรติดมาในกระเป๋าหนูก็ไม่รู้มันเป็นเหรียญเหมือนเหรียญเกมมาแม่ ใช่นะน้องเอาไว้ไหน
ดีเลยเอาไว้ไปเติมเกม
ไม่ใช่น้องเห็นไหม
เฮ้อเหรียญที่เฮาเฮาไปแลกอยู่อโรบินสันนะนะมิน
เออ
ที่เราไปหยอดตู้เล่นน่ะ
เอาไว้หยอดอ่ะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ได้เยอะ
ไม่ใช่
นี่ไง
แล้ว เหรียญบาท
พี่บอยอยู่นี่
ไม่ใช่ พี่พลอยใส่กระปุกให้น้องมินแล้ว มันน่าจะหายไปแล้วใช่ เอิ่ม อันนี้ถ้าน่านับเป็นเงินเขาจะถ้าเป็นเซเว่นเขาจะรับไหม
โอ้ยโคตรหนักเลย
อืม
บาทหนึ่ง
อืม
พี่พลอยกำลังให้หน่อย ข้างบน
โอ้โหบุษบาตาคม
ข้างบน
ซื้องามแถวว่าอาบน้ำหรือยังเนี่ยยัง
หลับแล้ว
ใครจะอาบน้ำใส่ชุดสวยนอน ชุดสวยเขาต้องออกนอกบ้านสิ
ก็หนูไง
อ๋อ
อ่ะแล้วสรุปจะเอาไว้ตรงไหนแบงค์อ่ะ
ก็ใส่รวมกันเลยไม่ใช่หรอ
อืมก็หยอดใส่ไว้ในกระปุกยาแล้วลูก
เดี๋ยวหาถุงก่อน
กระปุกเออไอ
ร้อยแปด
เดี๋ยวเอาแบงค์แดงก่อน
โอ้ย
สอง สาม สี่ ห้า
ห้าร้อยพอดี
หก อีกห้าบาทหกหก หกร้อย
ว้าว
เฮ้ย
เอานั่นไง
แม่
นายูอันนั้นพ่อย
อุ้ยเอามาห้าบาทอุ้ย
ที่เหลือจากโรงเรียน
เอานี้ไว้ก่อนนี่อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้หกร้อยบวกอันนี้อีกสี่ร้อยพันหนึ่งพอดี หนึ่งพันเลยโอ๊ย นึกว่าจะดีใจ
โอเค
หนึ่งพันเลยอ่ะมิน
อะไรบ้างวันนี้ เอ้ยอะไรบ้าง
เพื่อมีเอาเหรียญ
เก็บไว้เร็ว
เอาเหรียญชะนีไหม